Drop it.
สวัสดีครับมาพบกับผมขุนศรีอีกครั้งนะครับวันนี้ผมมาช่วงบ่ายสามโมงร่วมๆบ่ายสี่โมงนะผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินสวยๆอีกแปลงหนึ่งย่านอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยากจะบอกว่าทำเลดีขั้นขั้นเทพเลยนะครับด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสาธารณะตรงนี้เขาเรียกว่าซอยเทศบาลหนึ่งนะถนนกว้างหก หกเมตรด้วยกันนะก่อนถึงที่ดินของเราก็จะมีหจกหรือว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดธนันชัยกรุ๊ปนะฮะ การเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสามารถเข้าได้สองเส้นสองสามเส้นทางหลักๆนะฝั่งด้านนี้นะครับมาจากถนนวงแหวนกาญจนาหรือว่าถนนหมายเลขเก้า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับมาจากถนน ปทุมบางเลนหรือสามสี่หก สองจุดหก กิโลเมตร ก่อนจะถึงที่ดินก็จะมีชุมชนคนอยู่อาศัยเป็นลักษณะบ้านเดี่ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ส่วนที่ดินของเราอยู่ด้านหน้านะครับ เยื้องๆกับที่ดินของเราเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านคันที่พาร์คนะฮะ คันที่พาร์คสิบห้านะหมู่สี่เทศบาล ตำบลบางเตยนะครับตรงนี้ฝั่งด้านโน้นนะครับที่เป็นทุ่งนาปัจจุบันยังทำนาข้าวอยู่นะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับของที่ดินแปลงนี้นะครับรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ
หน้ากว้างติดถนน สามสิบ เมตร แนวลึกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เมตรนะครับ
ระบบไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูระบบไฟฟ้ากัน เป็นระบบไฟฟ้าสามเฟสด้วยนะครับ ฝั่งนี้สามารถไปทะลุเส้นปทุมสามโคกได้ประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะ ด้านหน้านี่ติดถนนเทศบาลหนึ่งนะครับเป็นถนนคอนกรีตกว้างหกเมตรนะครับ ด้านหลังติดคลองบางโพเหนือนะครับ ส่วนด้านข้างนี่ติดกับที่ดินแปลงนี้ เป็นที่ดินเปล่าแปลงนี้ที่เขาถมไว้เรียบร้อยแล้ว คงไม่ได้พาไปดูด้านคลองนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อ่าเดี๋ยวจะใส่รูปไว้ใน อ่าในคลิปท้ายคลิปแล้วกันนะตรงรูปถ่ายคลองด้านหลังนะครับ ปัจจุบันที่ดินของเรา ยังทำนาข้าวนะครับ ก็ระดับก็จะต่ำกว่าถนนประมาณสักเมตรครึ่งนะฮะ อาจจะต้องถมประมาณสัก รวมๆสองเมตรนะเพราะว่าระดับก็จะต่ำกว่าถนนประมาณเมตรครึ่งนะครับศพผมไม่สูงก็ประมาณสักห้าสิบเซนก็จะสวยนะ ฝั่งตรงข้ามของที่ดินก็จะเป็นที่นานะ แปลงนี้นะเป็นที่นาแปลงนี้ ฝั่งโน้นก็มีบ้านเดี่ยว มีชุมชนคนอยู่อาศัยรอบด้านนะแปลงนี้ไม่เปลี่ยวแน่นอนนะสำหรับสถานที่สำคัญสำคัญโซนนี้นะครับก็จะมีโรงเรียนวัดจันทรามนะครับศูนย์กระจายสินค้าโลตัสสามโคกนะครับสำนักงานขนส่งปทุมธานีแมคโครปทุมเทสโก้โลตัสปทุมนะครับจากนี้ไปประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลนั่นเองท่านี้มาจากทางเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตมาถึงที่ดินก็อยู่ที่ยี่สิบเก้ากิโลเมตร ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตกว้างหกเมตรมีระบบไฟฟ้าสามเฟสระบบประปาผ่านที่แล้วนะครับด้านหลังติดคลองบางโพเหนือ ขอบเขตก็มาสิ้นสุดตรงนี้ฮะมีแนวรั้วข้างเคียงชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังก็ติดกับบ้านหลังนั้นนะครับ ส่วนด้านหลังมีบ้านซ้ายบ้านขวาเลยนะด้านข้างของเราก็จะเป็นที่นาแปลงนี้นะก็มีชุมชนคนอยู่อาศัยพอสมควรนะฮะโซนนี้ฝั่งโน้นก็มีบ้านเป็นบ้านคนอยู่อาศัยเยอะแยะเลยนะครับไม่เปี่ยวแน่นอนนะมีบ้านหมดแล้วนะครับ มีชุมชนคนอยู่อาศัยใกล้เคียงนะส่วนใหญ่เป็นบ้านเดี่ยวนะครับแล้วก็สลับด้วยทุ่งนานะเป็นโซน ที่ยังทำนาข้าว พอสมควรอยู่โซนนี้นะครับ เนื้อที่สองไร่หนึ่งงานแปดสิบหกตารางวานะครับราคาขายทั้งแปลงที่สิบสองล้านนะราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะเป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นที่ดินที่น่าลงทุนอีกแปลงหนึ่งนะครับท่านใดสนใจลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ สอง หก แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด ไลน์ ไอ ดี พี พี ดอท ลัคกี้ แล้วก็เลขหนึ่งหรือจะเข้าไปเยี่ยมชมช่องขุนศรีขายที่ดินนะแฟนเพจขุนศรีขายที่ดินนะก็ยังมีที่ดินสวยๆอีกหลายแปลงให้ทุกท่านได้เลือกชมช็อปได้อย่างจุใจเลยครับผมวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีครับ